วันนี้จะมารีวิวลูกฟุตบอลมาสตันแล้วกันนะครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับ แกะก่อน สั่งใน Shopee นะครับ เป็น ลูกค้าคนแรก สมาชิกแรก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทครับ เรามาดูว่า จะได้การไหม โอ้เติมลมมาให้ด้วยครับ โอ้ นี่ครับ สุดยอดมาก มี สอน ฟุตบอลแล้วก็ตะข่ายแถมมาด้วยครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวดูข้างใน โอ้โห เบอร์ห้าครับ สมราคามากครับ สุดยอดมาก นี่ครับ Molten มัสตันอะไรสักอย่าง สุดยอดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับ นี่แล้วก็ให้ แถมสอนกับตะข่ายด้วยครับ สุดยอด มาครับ